ก็สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้กันด้วยนะครับ ก็เนื่องจากเมื่อวานเกมอัปเดตเนาะ ก็ถือวิสาสะตอนเช้าวันจันทร์นะครับ ก็ในวันนี้จะมาสรุปอัปเดตให้ฟังสำหรับอัปเดต Fate Stay Night นะ อย่างแรกเลยนะครับ ทำการ re lobby ใหม่อ่ะ เห็นชัดๆเลย อย่างต่อมาทำอ่าแก้ไขการ lag ของทุกแพลตฟอร์มนะ ก็เหมือนเขาจะแก้ได้แล้วนะครับ ก็นั่นแหละ ก็จะไม่มีการ crash อะไรอีกต่อไป แล้วก็ Battle Pass ใหม่ ร้อย เลเวล พร้อมกับตัวละครใหม่ ขั้นที่ หนึ่งร้อย นะ นี่เป็นตัวละคร Exclusive มี สอง เวอร์ชันเป็น Shiny กับธรรมดานะ Lancer นะครับ เห็นบอกว่าตัว Shiny เนี่ย จะ damage มากกว่าปกติประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้มั้ง ประมาณนี้แหละ อย่างต่อมานะครับ Legend Stage ใหม่ นี่เดี๋ยวพาไปดู มาพร้อมกับ Story ใหม่นะ นี่ Story ใหม่ก็มี หก ด่านครับ ด่านทั้งหมดก็ไม่มีอะไร drop นะ Infinite ก็ไม่มีนะครับ แต่ว่ามี Legend Stage ใหม่ ที่ผมก็ลงไปแล้วแหละ แต่ก็ยังไม่ได้ตัวมารีวิวนะ เป็นกิลกาเมชนะครับ drop ใน Act สาม นะ อย่างต่อมาตัวละครใหม่ สาม ตัว อ่า ตัวแรกนะครับ เริ่มที่หาได้ง่ายๆเลย Archer นี่ สุ่มได้มาแล้วแหละ แต่ว่าผมไม่มีของรีวิวนะ ไม่มีของ Evo นะครับ อีกตัวนึงคือ Saber ตัวเก่านะ อ่า นี่ Evo ได้นะ แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็น Gilgamesh นะครับ drop ใน raid นี่นะ แล้วก็พวกของ Evo Craft ที่นี่นะครับ เอ่อ ฮัลโหล เอาเป็นว่าครับที่นี่แล้วกัน ก็นั่นแหละ พวกตัวสามพวกตัวนั้นก็ Evo ได้หมดเลย ล็อบบี้ใหม่นะ สำหรับ World หนึ่ง World สอง นะครับ ผมขออนุญาตไม่พาไปดู World หนึ่ง นะ น่าจะคล้ายๆกันนะครับ แล้วก็มีระบบ Emote เข้ามา นี่ ก็เต้นได้อะไรได้ ก็ส่วนใหญ่เท่าที่ผมนะ Emote เท่าที่ผมเห็นนะ Emote ก็จะอยู่ในพวก Battle Pass นี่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  แล้วก็มีระบบ ability description นะครับ ก็คือ skill กดเนี่ย เราจะรู้แล้วนะว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ เอาเป็นว่าข้าม ability description แล้วกัน ถ้าใครอะไรก็ไปอ่านไปแปลกันแล้วกันเนาะ ก็อีกอย่างหนึ่งจะเป็น World Skipper คล้ายๆกับใน เอ เอ นะ ก็คือนี่ คือใช้เราก็จะ ถ้าลงผ่านเราก็จะ skip ดันดันนั้นไปนะครับ ถือว่าโอเคแหละ ก็ถือว่าประหยัดเวลาไปได้เยอะนะ ต่อไป Rarity Selection ที่ Index เอิ่ม อ๋อนี่ ไอ มันจะเป็นระบบการเลือกนะครับว่า เราเนี่ยเนี่ยเนี่ยทางขวาเนี่ยว่ามีอะไรตัวอะไรเท่าไหร่แล้วบ้างอะไรเงี้ย แล้วก็อย่างต่อมานะครับ ในอัปเดตที่แล้วเนาะที่เขาอัปเดตการ กด retry แล้วก็ reset แต่ด่านเนาะ ก็เขาเพิ่มมาให้สามารถ ปิดได้แล้วนะ แต่ว่าอาจจะต้องไปปรับในเกมนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้าไปให้ดู สักครู่ครับ อ่านี่นี่ ก็ถ้าเปิดไว้อย่างผมก็จะเป็นการ retry แบบไม่ได้ไม่ต้องรีไม่ไม่ต้องโหลดใหม่เนาะ อย่างต่อมาก็คือ ก็คือการ เพิ่มระบบการ ซ่อน unit ของคนอื่นเนาะ ก็อย่างที่เห็นในหน้าล็อบบี้สำหรับคนเล่นในคอมนะครับ ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องการ lag ของแบบ เนี่ยของคนอื่นที่มีตัวละครเยอะๆ เอฟเฟกต์สูงๆ อะไรเงี้ยนะครับ ก็อย่างต่อมาจะเป็นการ rebalance ของตัวละครนะ อ่ะอย่างนี้เลยแล้วกัน อ่ะ ผมไล่ list ให้ฟัง ซามัส เหมือนจะเป็นซามัสร่าง ร่างไหนนะ เนี่ยร่างนี้นะครับ โดน nerf damage นิดนึง ว่างั้นนะ แล้วก็ซามัส full power นะ โดนลด passive จาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ cap เป็นเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ไม่ติด fear แล้วนะ แล้วก็เวจิโต้ ไม่จริง เวจิโต้โดน nerf damage นะครับ แล้วก็ซงจินวู อยู่ไหนละ ชื่ออะไรนะ อ๋อนี่ไง ซงจินวูก็โดน nerf damage มานะ ทำไม ทำไมถึง nerf damage วะ ตัวมันก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ แล้วก็ลูฟี่ Nightmare ชื่ออะไรนะ ซัฟฟี่ อ่ะ นี่ ลูฟี่ Nightmare ร่างนี้นะครับ โดน nerf มานะ nerf damage จีเรนโดนปรับ passive จากคีร้อยเปอร์เซ็นต์เหลือคีหกสิบนะครับ สำหรับขั้นที่แปดถึงขั้นที่สิบนะ ก็คือคี damage นะ จากร้อยเปอร์เซ็นต์เหลือแค่หกสิบ แล้วก็โบลี่โดนปรับ passive นะครับ จาก damage cap อยู่ที่สามร้อยเหลือที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะ อย่างต่อมาก็คือการ buff ตัวละคร อย่างแรกเลยซูกุนะโดน buff buff ดี พี เอส นะ แล้วก็ skill ของซูกุนะนะครับ ที่มีสอง skill skill แรก damage สิบ billion แล้วก็ skill ที่สอง ห้าสิบ billion นะ ถือว่าแรงมากๆ ต่อไปคือยามิ นี่คุณยามิร่าง Magic Soul นะ โดน buff นะครับ damage ขึ้นเยอะมากเลย แล้วก็มี Pressure Passive ใหม่ ก็คือ Passive ของไอเซนนั่นแหละนะ ต่อไป ยูโน่ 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 ยูโน่โดน buff นะ นี่ ก็เพิ่ม damage แล้วก็เพิ่ม slow ให้มันนะครับ อีกตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าปรับมาแล้วกลับมาค่อนข้างโอเคเลยก็คือเอสคานอร์นะ เอสคานอร์โดน buff damage ขั้นสุดท้ายนะครับ ทำให้ ดี พี เอส สูงขึ้น ก็โนเอล โนเอลก็โดน buff นะ buff damage อิจิโกะ อิจิโกะ นี่อิจิโกะร่าง godly นะ ก็ปรับ ดี พี เอส ขั้นสุดท้ายเหมือนกันนะครับ เพิ่มให้แบบแรงขึ้นนะ ก็เผาก็รวมๆแล้วก็เกือบ เกือบร้อย เกือบ billion อยู่มั้ง เจ็ดร้อยกว่าล้านได้มั้ง ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือแอสตา ผมยังไม่ได้อีโวเลยนะ ร่างขั้นสุดท้ายนะครับ ร่างที่เป็นครึ่งปีศาจอะ ตัวนั้นนะ แอสตาทำให้สามารถตอนนี้ตีเลือดแตกกับ stun ได้แล้วนะครับ แล้วก็ damage เพิ่มขึ้น ระยะเพิ่มขึ้น ปรับแบบสุดยอดมากเลย ก็ในอัปเดตนี้ก็มีเท่านี้แหละมั้ง อืม เอามาใส่ไว้ก่อน อืม ก็อัปเดตนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผู้ทำด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าว่างๆนะผมจะมารีวิวตัวละครจากอัปเดตที่แล้ว แล้วก็อัปเดตนี้ด้วยเลยกัน ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย